อนาคตเนี่ยพอ เอ ไอ เข้ามาปฏิบัติการหมดทุกอย่างเนี่ย อาชีพทุกอย่าง มันจะต้องปิดตัวลง พนักงานทุกอย่างก็จะต้องลดจำนวนลง ใช้เวลา สิบ ปีที่เราจะได้ใบปริญญาบัตร แต่ถ้าเราจริงจังทำโซเชียลเนี่ยอะ เร็วสุด หนึ่ง ปี ขั้นต่ำสองปี ถ้าทำทุกวัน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 เนี่ยผมว่าคุณประสบ ความสำเร็จแน่นอน อยากให้น้องๆเนี่ยหรือว่าเยาวชนเนี่ยครับเอาเวลาว่างมาสนใจในเรื่องพวกนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย โลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง สวัสดีครับ ผมเอหนุมานฟิล์มนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการ เปิดรายได้หรือว่าการสร้างรายได้ใน โซเชียลต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น เฟสบุ๊ก หรือว่า ยูทูป ก็ตาม ในปัจจุบันเนี่ยครับมันมีวิธีการเปิดรายได้ หลายช่องทางมากๆ ก็มีคำถาม มาหลายคำถามมากครับว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดช่องว่าเราอยากจะทำช่องเนี่ย เราจะต้องทำยังไง เราจะต้องเตรียมตัว ยังไงบ้างครับ ก็ อยากจะบอกเลยแบบนี้ครับว่าการทำช่องเนี่ย เราพูดถึงการเตรียมตัวเนี่ย เราแค่มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับเนี่ยเรามีแค่แค่มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเราก็สามารถทำช่องของเราเองได้ละ หลังจากนั้น เรามี เฟสบุ๊ก ส่วนตัว เรามี ยูทูป ส่วนตัว เราก็ต้องไปสมัคร ยูทูป หรือไม่เราก็ต้อง สมัคร เฟสบุ๊ก แต่ละแพ็กเกจแต่ละโซเชียลต่างๆเนี่ยครับเขาก็ได้มีกฎ ของเขาต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น ทั้ง เฟสบุ๊ก หรือว่า ยูทูป ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เฟสบุ๊ก หรือว่า ยูทูป ก็ตามครับเขาก็ได้มีกฎเกณฑ์ของเขา พอเราผ่านกฎเนี่ยเราก็จะเปิดการ สร้างรายได้ได้ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมเห็น ทุกคนเนี่ยกระตือรือร้นที่จะทำช่อง เพราะว่า ต้องบอกว่ามีแรงผลักดันมีแรงผลักดัน เห็นสื่อโซเชียลต่างๆอะครับ เห็นมีคนเอา ยอดเหรียญต่างๆ มาโพสต์ลงเนี่ย บางคนก็มีแรงบันดาลใจก็ ก็ทำมันไป แต่อยากจะบอกว่าต้องบอก แบบนี้ครับว่าการทำช่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่าย แต่สามารถมันทำได้ไหมทำได้ แต่มันต้องใช้ ความอดทนใช้ความพยายามแล้วก็ ใช้เวลาครับ ถ้าเกิดว่าใครทำแค่ประเดี๋ยวประดาวเป็นกระแสเนี่ย ช่องก็จะไม่ติด หรือไม่บางคนทำไปรู้สึก เหนื่อยรู้สึกท้อเนี่ยก็หยุดกันไปเดี๋ยวจะบอกว่าช่องหนุมานเนี่ยครับผมก็ใช้เวลาทำมาประมาณพอสมควรเหมือนกันก็ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าปีขึ้นอ่ะกว่ากว่าจะมียอดรายได้เข้ามา แบบนี้ครับ ทีนี้ เราย้อนกลับมาสำหรับคนที่ อยากจะมีช่องของตัวเอง แล้วก็อยากจะมี รายได้ของตัวเองครับ จะต้องทำยังไงบ้าง คือหนึ่งทุกคนมีโทรศัพท์ อ่ะเราก็ใช้โทรศัพท์ของเราสมัครเข้าไปในโซเชียลก็คือสมัครเข้าไปใน เฟสบุ๊ก หรือว่า ยูทูป ทำเลยครับ คุณสามารถ สมัครได้เลย คือเรามี เฟสบุ๊ก ส่วนตัว เราก็ แยกออกมาอ่ะเป็นเพจคุณชอบทำอะไร คุณก็จะมา แยกทำเป็นเพจอะอย่างสมมติว่าชอบด้านการทำอาหารก็อ่ะเพจทำอาหาร หรือไม่จะเป็นชอบการท่องเที่ยว ก็แยกออกมาเป็นเพจของการท่องเที่ยว หรือว่า ชอบ สอนต่างๆอะไรก็ได้ครับที่เป็นเกี่ยวกับการสอนเนี่ยคุณก็แยกออกมาเป็นเพจ นั้นๆ คืออย่าไปปนกันมั่วนะครับ ถ้าเกิดปนกันมั่วเนี่ย เอ ไอ มันจะ ไม่จับ มันจะจับไม่ถูกว่าเฮ้ยคุณจะเที่ยวหรือว่าคุณจะ ทำอาหารหรือว่า คุณจะเต้น คุณจะร้องเพลง หรือว่าคุณจะทำละครทำซีรีส์อะไรแบบนี้ ก็ ให้มุ่งเน้นไปในทางเดียวแล้ว เอ ไอ มันก็จะจับแล้วเพจคุณจะจะไปไว หลังจากนั้นพอคุณมี เพจแล้วเนี่ย หรือไม่มีช่อง ยูทูบ แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปคุณก็จะต้องทำให้ผ่านกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งมาครับ ซึ่ง ถ้าเป็น เฟซบุ๊ก ตอนนี้ มันยังไม่มีกฎเกณฑ์ ที่ตายตัว คือทำได้แค่เพียงคือโพสต์รูปทุกวัน เวลาเดิมๆ สามเวลาเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น อันนี้คือสิ่งที่ทำได้ในใน เฟสบุ๊ก นะครับ ผมจะเล่าตามประสบการณ์ของผมก่อน ต่อมาเนี่ย โพสต์เช้ากลางวันเย็นใช่ไหมครับ คลิปเนี่ย ต้องน่าสนใจมีคอนเทนต์ที่ที่น่าสนใจ อันนี้เป็นในส่วนของ เฟสบุ๊ก แต่ถ้าเป็น ยูทูบ เนี่ยครับ คุณอาจจะโพสต์ วันละคลิปก็ได้ เดือนหนึ่งโพสต์สี่ครั้งก็ได้ แต่ถามว่า เดือนหนึ่งโพสต์สี่ครั้งได้ครับ ถ้าคอนเทนต์ของคุณเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจและมีคนติดตามเยอะ ซึ่ง สมัครช่วงแรกเนี่ย อาจจะไม่มีคนติดตามเลย หรือว่าอาจจะไม่มีคนดูเลย ก็ขอให้คุณอดทนกับสิ่งสิ่งนั้นครับ ถ้าเกิดคุณทำช่องแล้วเนี่ยเท่ากับว่า คุณลงมือทำแล้ว คุณลงมือที่ จะทำ พร้อมที่จะมีรายได้ในอนาคตและไม่ต้องท้อครับ เพราะอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้เวลาประมาณห้าปีเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยอยากจะฝาก เยาวชนครับ อยากอยากจะฝากเยาวชนทุกคนว่า ณในโลกปัจจุบันเนี่ยครับ ทุกอย่างมันเป็นสื่อโซเชียลหมด คือถ้าเราใช้เวลาทำอยู่กับมันเนี่ย ประมาณหนึ่งปีเต็มๆเนี่ย คิดว่า มันน่าจะ ประสบความสำเร็จพอสมควรหรือไม่ก็ อย่างน้อย มันก็ต้องมีอะไรที่แบบว่ามัน มีความคืบหน้า ยกตัวอย่างเราเรียนเนี่ยครับเราเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยเราใช้เวลาหกปีไหนว่าเราจะต้องต่อมหาลัยใช้เวลาสี่ปีก็รวมๆแล้วใช้เวลาสิบปีครับใช้เวลาสิบปีที่เราจะได้ใบปริญญาบัตรแต่ถ้าเราจริงจังทำโซเชียลเนี่ยอะ เร็วสุดหนึ่งปี ขั้นต่ำสองปีถ้าทำทุกวัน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 เนี่ยผมว่าคุณประสบ ความสำเร็จแน่นอนเยาวชนประสบความสำเร็จแน่นอนครับ คืออยากให้เยาวชนทุกคนนะครับคิดทำตั้งแต่ตอนนี้ไม่งั้นก็อย่างที่บอกว่า เราเรียนชั้นประถมหกปีเนี่ยครับชั้นประถมหกปี มัธยมอีกหกปีสิบสองแล้วกว่าจะจบปริญญาตรีก็สิบหกปีครับผมว่า อยากให้น้องๆเนี่ยหรือว่าเยาวชนนะครับเอาเวลาว่างมาสนใจในเรื่องพวกนี้เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย โลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง โซเชียลมันจะเปลี่ยนไปยังไงได้ผมว่า มันจะต้องเดินหน้าแล้วมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีพัฒนาไป ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น การเรียนไปด้วยแล้วก็การทำโซเชียลไปด้วยครับมันเป็นสิ่งที่ว่า มันไม่เสียหาย เพราะว่าโซเชียลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ทันโลก ทันต่อสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับ มากับมาสนใจในในเรื่องของโซเชียลตรงๆด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนนะครับสมัยนี้ผู้ใหญ่ ทุกคนก็สามารถทำได้ยังยังไม่สายเกินไปยังไม่สายเกินไปเพราะว่า เทคโนโลยีเนี่ยครับ มันพัฒนาออกมาทุกวันทุกวัน ทีนี้ มี เฟซบุ๊ก แล้วใช่ไหมครับมี ยูทูป แล้วใช่ไหมครับสิ่งต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ อุปกรณ์แล้วครับทุกคนก็จะโทษนั่นโทษนี่โทษว่าเฮ้ยฉันไม่มีอุปกรณ์ฉันมีแค่โทรศัพท์ไม่จำเป็นครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ จะถูกหรือจะแพงสามารถทำโซเชียลได้เหมือนกัน อย่างผมเนี่ยครับผมก็มีเห็นไหมหลายเครื่องแต่คือ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้ก็ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะ เอส สิบ แล้วก็มา เอส ยี่สิบสอง แล้วก็มา เอส ยี่สิบห้า ทีนี้อุปกรณ์เดี๋ยวผมจะทำคลิป สอนทำคลิปต่างๆเนี่ยให้ ทุกคนในช่องนี้ว่าการถ่ายเนี่ยหลักการถ่ายเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างต้องถ่ายแบบใกล้กลางไกลต้องถ่าย นิ่งๆยังไงเสียงต้องชัดคลิปต้องชัดอันเนี้ย มันมีผลกับทาง โซเชียลหมดเลยครับคือถ้า มีไฟล์วิดีโอที่มีคุณภาพเนี่ยโซเชียลมันก็จะจับ เอ ไอ มันก็จะจับ ไฟล์มีคุณภาพมีคอนเทนต์ที่ดีเสียงชัดเนี่ย มันก็ได้ยิ่งจะดันขึ้นฟีดมันก็ยิ่งจะเอาคลิปของเราอะครับไปแนะนำให้คนนั้นๆดู ต่อมาอ่ะมี เฟซบุ๊ก มี ยูทูป นะครับมีอุปกรณ์ต่อมา โปรแกรมตัดต่ออันนี้จำเป็นไหมอันนี้จำเป็นครับจำเป็นเรื่องเรื่องโปรแกรมตัดต่อซึ่ง ในณปัจจุบันเนี่ย ผมจะใช้โปรแกรมตัดต่อในมือถือซะ ส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องตัดต่อในคอมใช่ไหมครับใส่ตัวหนังสือใส่ sound effect ใส่เสียงอะไรเนี่ย จะต้องตัดต่อในคอมแต่ณปัจจุบันเนี่ยมือถือเนี่ยครับสามารถ ทำได้สามารถตัดต่อได้ก็ยกตัวอย่างโปรแกรม CapCut เงี้ยมันสามารถทำได้ แทบทุกอย่างเลย โปรแกรม CapCut อ่ะมีเพจมี Facebook นะครับมีอุปกรณ์แล้วอ่ะเดี๋ยวก็วิธีถ่ายทำเนี่ยเดี๋ยวเราก็ ฝึกสอนกันไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนวิธีการถ่ายทำว่าจะต้องถ่ายทำออกมายังไงทำคอนเทนต์ยังไงอะไรอย่างนี้ต่อมาเรื่องลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อันนี้สำคัญมากเลยครับปกติคนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์เขาเป็นครีเอเตอร์เนี่ยเขาจะ มีปัญหาเรื่องกับลิขสิทธิ์เพลงมาก ลิขสิทธิ์เพลงมากซึ่ง ณ ปัจจุบันเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันติดลิขสิทธิ์อย่างแพ็กเกจของ ยูทูบ เนี่ยเขาก็จะมีคลังเพลงให้ให้โหลดมา ทาง เฟซบุ๊ก เขาก็จะมี sound ดนตรีให้โหลดมา แล้วก็โหลดอันนั้นมาใช้ เราก็จะไม่ติด ลิขสิทธิ์ ซึ่ง อันนี้ ย้ำเลยนะครับ เรื่องเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ย จำได้ไหมครับว่าผมสอนอะไรไปบ้างคือมีเพจ มี เฟสบุ๊ก มี ยูทูป อ่ะมีอุปกรณ์ มีวิธีการถ่ายทำมีโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์ คือหลักใหญ่ๆครับ มันก็มีแค่นี้เองครับ ค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมองเรายังไง คือถ้าเราทำแล้วเนี่ย วันเนี้ยอ่ะเราลงวันละคลิป วันละคลิป วันละคลิป อย่างน้อยต้องมีคนเข้ามาดูสักขึ้นมาสิบคนแน่นอน เดี๋ยว ยูทูบ เขาจะดันฟีดเราแน่นอน คือ การที่เราลงคลิปทุกวันทุกวันนะครับ เอ ไอ เนี่ยเขาจะจับว่าเราเป็นคนขยัน เหมือนกับเปรียบเสมือนกับเรามาโรงเรียนทุกวัน พอเรามาโรงเรียนทุกวันเนี่ยคุณครูก็จะรักเรา เอ ไอ ก็เปรียบเสมือนคุณครู ถ้าเราลงทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะดันฟีดเราขึ้นให้คนเห็นเนี่ย มากมาย ก็วันนี้ผมก็อยากจะฝากไว้ฝากไว้นะครับสำหรับ น้องๆเยาวชนเนี่ยที่ หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ คือเกมเล่นได้ครับ แต่ เราจะทำยังไงให้ให้ให้ไอสิ่งที่เรามี ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยหาเงินให้กับเราได้ สมัยก่อนเนี่ย ช่วงปิดเทอมเนี่ยผมหา รายได้พิเศษหาทำทุกอย่างเลยเพื่อที่ให้ได้เงินมา แต่ณณปัจจุบันเนี่ยเราแค่มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ย เราสามารถทำอะไรได้ หลายๆอย่าง แล้วอนาคต เราจะไม่ลำบากครับ เพราะว่า อนาคตเนี่ยพอ เอ ไอ เข้ามาปฏิบัติการหมดทุกอย่างเนี่ย อาชีพทุกอย่าง มันจะต้องปิดตัวลง พนักงานทุกอย่างก็จะต้องลดจำนวนลง แล้วเราจะลำบากครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ทันโลกกับเหตุการณ์ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยกับ การทำโซเชียลใน ยุคปัจจุบันครับ